สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ นี่ก็ช่างมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ช่างเจาะวัดระดับก่อนครับ
เต็มไหม มันเต็ม อีกเยอะไหม เอาจับก็ไปจับ
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ จัดเต็มถังเลยนะพี่น้อง หมดแล้ว เฮ้ย นี่เดี๋ยวให้ คนขับแมคโครครับ สองอาจารย์ ให้เดินวัดเจาะระดับก่อนครับ นี่ก็เริ่มวัดระดับกันแล้วแมคโครเยอะมากครับพี่น้องรถดำนี่เหมือนมดเลย โอ้โห แม่อาฮิงไม่มีใครตักให้ตักเอาเองเลยนะพี่น้อง อีอาจารย์ฮิง
อาจารย์ที
<laughs> โคตรเท่เลยอะ แหมปิดประตูแล้วไม่ให้ใครเห็นแล้วว่าใครขับ
ไม่นิ่มแต่ว่า
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมอาฮิงครับ ตักดินใส่ดำ นี่ คนขับแมคโครแม่บางอาฮิงขึ้นเองเลยนะพี่น้อง โอ้สุดจัดจริงๆครับเด็กคนนี้ ได้ทุกอย่างได้ครบรูปแบบ เย่สนำนาหรือบอง อีกอีกอีก โอ้ยัดเต็มกล่องเลย อือ แก้ว อ้าว อาจารย์ฮิง <laughs> โอ้อาจารย์เห็นแต่ดากเลย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปเดี๋ยวเขาหกล้อให้ขับไมโครไป <laughs> โอเคครับนี่ก็ เจาะระดับอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าระดับจะลึกแค่ไหนนะ ต้องเจาะอีกลึกแค่ไหน โอ้ พาไปชมครับ อืม โอ้ เดะเวะ นี่ครับเดี๋ยวให้เซเตอร์เขาเจาะก่อนครับเดี๋ยวช่างจะวัดระดับให้นะพี่น้อง สอบถามมาก็อยู่ที่ สองเมตรนิดๆครับ ไม่ถึงสาม ความลึก ทีมช่างครับกำลังส่องกำลังเล็งนะ น้ำยิงเลยอะ โอเคครับแล้วระดับก็ได้แล้วครับพ่นสีเรียบร้อย เดี๋ยวเอาช่างขึ้นก่อนครับ ก็ถือว่าลึกอยู่นะ น้ำออกตลอดเลย จะไปเจาะอีกหลุมหนึ่งครับ โคตรเท่เลยอ่ะพี่อ่ะ พี่เท่ว่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มาหาอะไร
ได้กี่เที่ยวแล้ว
เก้าเที่ยว
วู้ฮู้ ถึงไหมยี่สิบ
วันนี้เอาจะสิบห้าก็พอแล้ว
โอ้ยยับนี่ นี่ครับทีมงานช่างครับ เราจะเจาะอีกหลุมหนึ่งครับเจาะตรงกลาง โอ้เมฆฝนนี่อันตรายครับอันตรายเมฆแบบนี้ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะทีมงานรถขุด เดี๋ยว เอารถมาใส่ เอารถมาใส่ เอารถมาใส่ดิน เอารถมา อะไรตะความโม นี่ครับแม่บ้านเสือเต้ยครับ ว้าว
แข็งอยู่ได้หรอ
แข็งตรงนู้นน้ำออกเยอะมากเลย
แต่มันแข็งไหมล่ะ
ไม่แข็ง ขึ้นง่ายกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระดับนี้ครับ อ่า
แต่ถ้าเอาแค่นี้ปุ้ย
ลงอีก ถึงแล้ว เท่าแก่ คลุนหมดแล้วครับเท่าแก่
ลงสาม
ลงอีกสามสิบ เอาให้ให้เกมมา เลย
รถที่มีควันดำจน
กระบาบ เดี๋ยวเรามาดูร็อกกี้กันนะครับ นี่โอ้ยน้ำตาลส่งเข้าประกวดครับโหหล่อจัด สวยครับสีเขียว นี่จะเป็นเขียวใบกล้วยครับ ใบกล้วยอ่อน ดูครับรถ เยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูเจ้าโรโบคอป ไปแล้วครับ อ่ะ ไปเลย เจ้าเขียวใบกล้วย ร้อยเก้าสิบห้าแรง อันนี้ก็จะเป็นรถของทีมงานเสียสันนะเสียสันมิวสิก ภูสิทธิ์ออนทัวร์
ก็พ่อเองไปนู่นดิ
เออก็เขาถ่ายคลิปอยู่บอกพ่อ
ถ่ายนู่น
จบจบแล้วนี่ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปชมอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ